โอ้ยายยายเข็มสวัสดีครับผมยายเข็ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ มาเบิ่งผลงานยายเข็มผลงานยายเข็มนี่เฮ็ดให้ตัวอย่างเป็นชาวบ้านเนาะเบิ่งเนาะ ยายเข็มเฮ็ดจังได๋พ่อบอกได้บ่
เออ
คือปลูกของจังได๋ปลูกกล้วยนี่แหมคือ
ปลูกกล้วยกะเฮาก็
จังได๋คือได้งามแท้
ขุดหลุม ปลูกเอาเฟืองใส่เอาฝุ่นใส่หวะ
อืม ขุดหลุมใหญ่บ่
เออก็ประมาณห้าสิบนี่แหละ
ประมาณห้าสิบโอ้ใหญ่อยู่แล้วกันน่ะ
ไม่ปานใดดอก
โอ้อีหยังนี่คือเอาบกนอมันไว้จังได๋นี่นั่นแหม
อันนี้มันแหละ
นี่แม่ถุงอีหยังคือปกนอกล้วยไว้
ถุงไอ้นั่นนั่นเม็ดมันเม็ดแต่บักอื้อเขาว่าจะเอามาปลูกก็เลยทิ้งไว้นี่
เพิ่งจะขุดบักใหญ่เลย
นี่ล่ะก็ขุดซ้ำนี่ละบัดนี้เวลาเฮาถมได้นี่จังค่อยมันกว้างออกนี่
อืม
เวลาเฮาเอาขี้ดินลง ก็นี่แหละก็
ผลงานยายเข็ม
ใส่
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อว่า
ตะวางฝุ่นใส่
ปลูกกล้วยคนเดียวเบิดนี่นี่โอ้
ปลูกเบิดนี่แหละ
อาดบ่แม่นน้อยๆเลยเว้ย
เจ้าว่ามือหนึงเขาว่าสิเอาสิบหลุม ข่อยก้นไปก้นมาสองมือพอได้เจ็ดสิบหลุม
สองมือเก็ดเจ็ดสิบหลุม
เออ
โอ้ โคกหนองนาเขาเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าเขาขุดได้อยู่แต่ว่าเขาเฮ็ดบ่ได้ส่ำยายเข็มเนาะเว้าอีหลีเถาะ ยายเข็มเฮ็ดได้ผลแรงขนาดแหมบ่
คือกันนั่นแหละ
บ่ที่เห็นเห็นมานี่แบบมันบ่คือจั่งซี้บ่งามคือจั่งซี้ของยายนี่มีหลากหลายคือว่าเกษตรผสมผสานอีหลีเลยเนาะนี่เนาะคือมีทุกอย่างอะนะยาย
ปลูกเออปลูกสุสุย่างนั่นแหละแนวได้กิน
ยายพาย่างย่างจักรอบหนึ่งได้บ่ยายย่างเล่นไป
มายางมายางมา
พาลูกพาหลานย่างชมเบิ่งน่ะเนาะยายกระเทียมยักษ์บ่ยายกระเทียมโอ้
อ๋อกระเทียมเฮานี่
ยายผักบัวคือปลูกในถุงดำยาย
เอา <laughs> ถุงถุงดำวะกระเด็ก
โอ้ หอมแบง
เออบ่เขาวัวหัวนี่ล่ะข่อยก็ลบไปสองเทื่อแล้วเด้อ
ลงไปสองเทื่อแล้ว
เออนี่ล่ะเทื่อที่สามก็เอามา
ลงบักหมากน้ำครับ บักหมากไปได้พันธุ์มาได้ไสครับ
เพาะเอง
เบิ่ง
เพาะเอาเอง
บักพริกโอ้ยอ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ย ครับผมยายเข็มก็อยู่บ้านคุ้มโคกสูงเนาะยายเนาะ
เออถูก
คุ้มโคกสูงนี่คอกงัวนี่งัวเราเอาไปเอาไปปลูกเท่าไหร่อีกล่ะตอนนี้
ปลูกเอาลงไปปลูกอ่างแล้ว
โอ้ ยายเข็มอยู่คุ้มโคกสูงแล้วก็ไอ้น้ำพะลานั่นปลูกหยังหญ้าบ่ได้นะ
ยาคือ
ครับผม
ไอ้อิหยังเพราะว่ากันเวลาเขาฉีดยาฉีดหยังมันสิบ่ได้
ครับ อ๋อ
เออเวลา
บ่ถือสารเนาะยายเนาะ
เออเขาถือสาร
ยายเข็มอยู่
อันนี้เป็นเป็นแนวกันว่าซั่นเถาะ
คุ้มโคกสูงหมู่หนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
หมู่หนึ่งตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม สนใจก็มาดูตัวอย่างได้ครับมาเบิ่งยายเข็มเราบ่หวงบ่หามแล้วครับ อันขุดโคกหนองนานี่เบิดเท่าไหร่สามแสนถึงเท่าไหร่
จักเท่าไหร่ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน
พื้นที่จักไรพื้นที่จักไร
สามไร่
พื้นที่สามไร่ครับผม
แม่น
พื้นที่สามไร่นอกกล้วยนี่ขายอยู่บ่นี่
นอกล้วย
ครับผมถ้ามีมีไผอยากได้ไหมขายนอเท่าไหร่ครับ
โอ้ยนอนละห้าบาท
ขายนอละห้าบาทครับถือๆครับผมมามาอุดหนุน
พุทธโลก
มาเบิ่งกับเขายายเข็ม
ก็ปลูกถ้าพอได้กินนี่แหละก็จังซี่แหละก็ปลูก
โอ้เบิ่งด้วยล่ะครับผม ปลูกแต่พอได้กินเพิ่นว่าครับ
ไปเออปลูก
ได้ขายนะพุ่นล่ะครับผมยายเอ้ย
แม่นอยู่แต่ว่าบักพริกนี่ได้ขายอีหลีแหละ
อ๋อ ครับผมครับ
อืม
อันนี้รถเป็นรถของอบตเนาะรถของ
แม่นแล้วต้องเอาไป
หมู่ศาลาหมู่หนึ่งเนาะ ยายอัน
ต้อง
ครับผม ปลูกปลูกอีหยังนี่นี่ปลูกบักม่วงหรือปลูกอีหยัง
อันนี้ลำไย
ลำไย โอ
เออ้อันนี้ลำไย
โอ้เบิ่งด้วยล่ะครับพี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาน้ำหล่องโอ้น้ำน้ำโคกหนองนานี่จักจักโตครับ
แม่น อัน แปดร้อยตัวบ่ฮอดพันดอกมัน
ครับผมครับมันสิขยายเองมันแหละเนาะ
ร่อง เออมันก็คอย
เพราะว่าเบิ่งจากพื้นที่แล้วน่าจะประมาณสี่ไร่แหละโคกหนองนางบสามแสน ดีกว่าอันไร่หนึ่งมันน้อยพอเนาะพอกระเทินเนาะ
เออร้อยโอ้อันมันน้อยตัวนั้นน่ะแต่ว่ามัน
แม่นอยู่ครับปลูกหญ้าไว้นำครับกันพังนำเนาะ
กัน
ปลูกขิงไข่นำ
เออกันพังแล้วก็กันยาง
โอ้เราอัดแกบดำนำ เฮ็ดบ่ได้คือเราดอกเด้อผมยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้ยายอีหลียายอายุหกสิบเท่าใดก็
หกสิบสี่
โอ้ยายยายเกษียณแล้วแต่แม่นว่า
โอ้ พศเท่าไหร่
หกสิบสี่นะ
เออพศมันหกสิบสี่ติ ตามพศมันน่ะ
ตอนนี้หกห้า
แม่นบอก
ครับ
อืม
ยายอายุหกสิบสี่บ่
แม่นหกสิบสี่หกสิบห้าปี
โอ้ยายเขาย่างหกห้าบ่ครับ
แม่น
โอ้ผมซื้อลอตเตอรี่ที่ไว้หกห้าครับผมผมถือรางวัลที่หนึ่งครับผม มันตรงกับบ้านเลขที่ผมไม่ใหญ่
อืม
บ้านเลขที่หกห้า
เออเออ
เพื่อผมจะโชคดีนะเพิ่นเนี่ย
อืม
โอ้ยใหญ่
สี่คือกัน
นอกกล้วยบ่อึดบ่อยากเลยบัดนี้ครับนี่บ่ต้องไปอันนี้เลยขยายเอาอีกไปเรื่อย เบิ่งที่ละครับ งานนั้นก็อึ่งก็สิออกหลายเนาะฝนตกใหญ่มานี่
อ๋อว่ามันเพราะว่ามันอยู่เนินอยู่เนินมัน
อยู่โน่นโน่นปลาครับ อึ่งมันก็มักอยู่โน่นโน่นจังซี่แหละเนาะ
เออมันก็อยู่มันโนนจังซี่เลย
มันมักอยู่น้ำดินจังซี่แหละมันขุดดินอยู่เนาะ แห่งมีปลากล้วยจังซี่มีอันนี้สิมันก็มาหลบอยู่นี่แหล้วเนาะนี่
มันก็สิยามฝนมันก็สิมานี่
เบิ่งครับผมปลูกไปน้อยๆแล้วครับปลูกคักอีหลีครับ
อันนี้ก็ปลูกแก้มไว้นี่ล่ะเวลามันใหญ่มากเขาก็สิเอากล้วยเนาะ
แต่ฝั่งนี้อยากสิบ่ปานใดเนาะฝั่งนี้ฝั่งนี้อยากสิบ่บ่เด้ง งามแฮงคือทางพุ่นเนาะ
บ่เพราะว่าทางคุณข่อยปลูกต้องปลูกผัก
โอ้
ข้อยก็ว่าข่อยสิปลูกอยู่นี่ข่อยความเอาสายยางมา
โอ้สายยางต้องลากยาวอีกเนาะสูบน้ำสูบน้ำใส่
น้ำมาจาก น้ำน้ำมาจาก
ใส่น้ำอีหยังน้ำปั๊มบ่
น้ำปั๊ม
น้ำจากคุกน้ำของหน้านี่นะ
เออน้ำปั๊มคนมาจากสาไตหุ่น
โอ้น้ำซัดได้สิแห้งแล้วนั่นน่ะ
เออก็สิบ่ท่วมหัวดอกคือ
โอ้ยายเอ้ย ไผเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะยายก้อนหินเนาะ
อือฮึ
มีไผเฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งกล้วยไหมปลูกบ่นี่ประมาณกล้วยประมาณจักหลุมนี่กล้วย
ลอยก็หลุม
กล้วยร้อยกว่าหลุมแล้วเอ้าเกิดว่าพร้อมกันเด้ ร้อยหลุมก็ร้อยเครือ
เท่านั้นเดี๋ยวจะว่า มันออกมาพร้อมกันน่ะสิบกว่าเครือ
โอ้ยทำไมมันออกพร้อมกันเนาะรวยเลยเนาะ
ว้ายคิดไว้ไปใส่ขวด
เอาเอาไปส่งใส่บอกว่าก็ปลูกปลูกหลายอย่างเนาะ เพิ่งที่ไหนเนาะ
แล้วข้อยก็ปลูกต้นไม้ข้างนั้นข้อยปลูกบักพร้าวน้ำหอมอ้อมไปหัน
ก้อนหนึ่งมันบ่แม่นน้อยๆโอ้ บ่งามแล้วบ่ นี่สายยางมาหอดดีนี่
ปลา
หดน้ำตลอดตัวนี้ไหม
รดน้ำตลอดเลย
โอ้มันใหญ่แล้วหดอยู่บ่
เอาให้น้ำ
อ๋อบ่ให้น้ำมันบ่ได้มันบ่กระแดงเนาะ
เอาให้น้ำมันไอ้โถส้มนี่นี่สองสามหมื่นสิมาหดเทื่อนึง
ดินดินนี่เป็นดินอิหยังนี่
มันเป็นดิน
เหนียว
เหนียว
ก็บ่พังเด้เนาะมัน
บ่ เพราะว่าอั่น
มันซอซื่อเนาะ
ก็สิบ่พังนี่ข่อยเอาเขาได้นี่เมื่อวานนี่
เอาอ๋อ
เอาเขาได้เมื่อวานนี่ข่อยเกี่ยวเขาออก
บ่งามบ่ล่ะ
อืม พูดน่ะเขาเอาเขา
เป็นเป็นห่วงเป็นหยังกันบ่
เป็น
โอ้เกษตรน้ำก็มีตัวนี้
พูนข่อยก็ว่านเบิดวะผู้สันก็พังเบิดวะมันมันนั้นยังพังเป็นหม่อง
เบิ่งเด้อล่ะ โอ้เพิ่นเฮ็ด บ่แม่นว่าง่ายๆได้สิเฮ็ดมาจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม พังเป็นหม่องเป็นหม่อง
โอ้ยายเข็มสุดยอดอีหลีครับคนมันแห่งแห่งปีอีหลีครับสวนตัวอย่างเลยครับ ยายเข็มก็อาศัยว่าความขยันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับคนเก่งไม่กลัวกลัวคนขยันเนาะครับเนาะยายเข็มขยันแฮง เอาใหญ่ นี่มันพังบ่แล้วยายเนาะ
เออน้ำมันไหลเสาะมาตาบางฝนตกแห้งๆมาหัน้
โอ ยเบิ่งสิล่ะไผไผ โอ้ยอ้อยซ้อนนอกล้วยกล้วยน้ำว้านี่มันต้น <coughs> ต้นแรงเนาะ
เออมันแรงทนแรง
แล้วก็
อันนี้ก็ปลูก
ไผ่ก็ปลูกได้พอได้กินได้ใช้เนาะ
ปลูกหญ้า
โอ้ตาย
หญ้ากับพระท่านนี่ใหญ่มันอันนี้เหมือนเลย
ฝั่งนี่ปลูกย่างหน้าตัวนี้ไหม
ยางหน้า
นี่มึงนี่มันมันเป็นจังซี่เนาะมัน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 เป็นบ่เป็นแถวเนาะแต่มันบางงามงามเหลืออยู่นิดหน่อยหมู่นี้เนาะนี่หมู่นี้
อืมมัน
มันอยู่ไกลกกไม้เพิ่นว่าคือจังได๋
มันอยู่ไกลกกไม้
กกไม้งามบ่
กกไม้มันงามเนี่ยกกไม้คุ้มนี่
เบิ่งติล่ะครับโอ้ ความสุขอีหลีครับเบิ่งแต่ละพื้นที่แหมแล้วโคกหนองนานี่ก็ลึกก็เนาะนี่ลึกเด้นี่
เลิกตัวนี้แปดเมตรเลยนี่
แปดเมตรแล้วบ่ครับโอ้เฮ็ดแต่ว่าจั่งซี้นี่ลึกเด้นี่
อืม เลิกแล้วนี่ลงไปอีกทั้งสองสัน
เนาะ ลงไปอีกสองชั้นบ่
อืม
ขุดเป็นพักเป็นพักว่าซั่นเนาะ
เขาคิดเป็นพักเป็นพักลง
โอ้เบิ่ง
ถ้านี้เขาก็ปลูกกระเพราน้ำหอมออกไปพูดออกไปพูด
อืมปลูกมะพร้าวน้ำหอมออกไปพุ่น
เออออมไปทางไหนออมไปทางไหน
นอละห้าบาทเดี๋ยว ให้ผมพร้อมเด้อหน้าฝนเลยผมมามาซื้อเด้อ
เออก้นเอาลูก
นั่นแหละคนให้ไว้คนไว้เดี๋ยวค่อยบอกเด้ออ๋อคนเองบ่
มีคนคนหาย เออก็เลย
โอ้นอห้าบาทนี่คนเอาเองโลดคนวะ
หมักนอน
นี่ผู้ใดอยากได้มาเหมาเอาโลดเด้อโอ้ยเหมาเอาโลดเนาะ นี่เด้มะพร้าวน้ำหอมนี่ ปลูกปลูกห่างกันตัวนี้เนาะ
อืมกระปูซ้ำนี่ละห้างสิละ
โอ้ต้นไม้
กะว่า ให้ต้นกล้วยนี่มันเป็นโฮมของมัน
อันนี้ย่างหน้านี่ก็แม่นเนาะนี่
ยางหน้านี่ก็แม่นนี่
เบิ่งสิล่ะเนาะโอ้ยเอายังคักแท้
นี่ก็เกาะอันนี้กาวเองนี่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 ตะปานเกาะเอา
ปลูก ปลูกไรย่างย่างหน้านี่จักไรนี่คือคักแท้โอ้มาแม่น
อันต้นยางตัวนั้น
ว่าว่าว่าถึงว่าต้นยางนี่ไหมยางพารานี่ไหม
ยางพารา
ของป่าจักไร
อันนี้ก็ อันนี้ของบ่แม่นของข่อยดอกคุณ
โอ้
ของเขา ของข่อย
นี่บ่ใส่อันโฮมเพื่องอย่างดีเนาะ
เออเป็นโฮมหายางดีแล้วนี่
อืม ใบไม้มันตกมาใส่ก็เป็นปุ๋ยเนาะ
เป็นปุ๋ยสอน
โอ้ พอดีมารบกวนยายพอดีเนาะยายกำลังอันล้างผักอันผักนอกเนาะ ล้างไปส่งเขาไปส่งทางไหนล่ะ
ส่งมื้ออื่นสาวคนแล
ส่งอยู่ไส
ส่งน้ำลานฟ้าเขานั่นน่ะนั่น
ขับมอไซค์ไปส่งเองเลยเนาะ เก่งอีหลีครับคนสู้
มันขึ้นไปนี่นี่
แม่นอยู่ขึ้นไปนี่เลยเนาะยาย โอ้ยายไถปลูกอย่างเดียวนี่บ่แข็งดินขะโหลกกะเหล
ดินอันนั้น
เบิ่งเด้อครับน้ำน้ำอึ่งก็ไหลลงไปนี่แล้วเนาะนี่
กู แม่นมันก็มาแต่หุ่นแล้ว
วงหนึงเนี่ยตกแห้งบ่
โอเคอยู่ตัวละ
ตกแห้งแล้วเป็นจะได้อึ่งมาบ่
มัน จักมันได้ยินแต่หมอนั่นว่ามันห้องจะว่าห้องอยู่ ไปมันก็สิจะใช้มันบ่ว่า
โอ้หมองนี้ไถไว้สิปลูกอิหยังล่ะนี่
อันนี้นะมันสิปลูกไอ้ถั่ว ปลูกถั่วปลูก
เอาปลูกถั่ว
ของอยากของกินนั่นแหละมันบ่ทันปลูกเพราะว่า
อืม
ตะกี้นั่นเขาเอาดินมากองไว้หันกำลังเอาดินออก
อืมครับ
อันนี้วันนี้นี่ปลูกถั่วดิน
อ๋อปลูกถั่วดินบ่
เออปลูกถั่วดินลกแล้ว
โอ้ลกแล้วนะ หน่อกล้วยนี่รวมๆแล้วประมาณสิเป็นพันหน่อไปแล้วเนาะ เนาะ
<laughs>
หลายพันอยู่หน่ออยู่เนาะแม่นบ่ แต่ว่าก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก็หลายหน่อเลยเนาะ
หลายหนออยู่
แต่ว่าต้นต้นนี้ต้นนี้บ่มีหน่อเนาะ
เออมาปลูกหลังเขา มัน เอามาซ่อมแซม
มีมีกล้วยนี่นำเด้อกล้วยไข่นำตัวนี้ไหม
อันนั้น
นี่แม่นี่
ทางนั้นเออมีไฟน่ะกล้วยน้ำหอม
โอ้เบิ่งยายเราเฮ็ดแหมครับเบิ่งพี่น้องอ่อนซ้อนครับ เหลือใจหลาย บ่แม่นว่าเหลือใจหรอกเราเฮ็ดได้แหม
โอ้ยขันเฮ็ดก็เฮ็ดได้นั่นแหละ
เราเฮ็ดได้อีหลี เราสู้อีหลีแหม
อายุเจ้าแห่งหมู่เจ้าแห่งแต่
บ่พอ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 ว่ามันเอ่อ
อันนี้
มันคนละแบบเราเราเราปลูกกะหล่ำดอกได้ล่ะ
ว่ามัน เขาคือหมู่ข่อยนี่ใครแน่
พอเราปลูกกะหล่ำดอก พ่อใหญ่เลี้ยงเราก็อายุหลายแล้วเดะพ่อใหญ่เลี้ยง
เออก็นั่นล่ะ
พ่อใหญ่เลี้ยงเราอายุหก เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเด้ยาย
ก็นั่นตัว
แต่ว่าเราก็ปลูกกะหล่ำดอกอุ้ยดอกคักเลยนะยายเราก็มันคือกันนั่นน่ะ
อืม เออ
เราก็มันของเราเรามันคนละแบบเนาะ
เออมันเบิดทุกคนนั่นแหละ
แต่ว่า บ่แต่ว่ากล้วยเราก็มีอยู่แต่บ่ได้หลายส่ำนี้แต่ว่าเราก็มันเราเฮ็ด
อันนี้ก็ถอกแล้วล่ะนี่
คือคนละแบบนะ เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะเขาเป็นคนมักจังซั่นนะอ๋อถอกแล้ว
เริ่มถอก
ถอกคือเป็นจั่งใด
นั่นเด้ดอกมันน่ะ
อ๋อถอกบ่ อ๋อถ้าถ้าถอกมันสิเป็นจังซั่น
อืมมันก็เริ่มออกมา
ให้ยื่นเบิ่งก่อนเถาะนี่หม้องนี้ยายเอ้ยให้ขอเบิ่งคักๆเนาะยายเนาะ เฮ็ดได้อีหลีเนาะโอ้ เฮ็ดได้เฮานี่ก็เปิดห้อยน้ำไหลลงไปเนาะโซะ
แม่นข่อยเอาคอเขามาใส่เขาดึงออก
เบิ่งเด้อครับปลาดุกปลาหยังก็สิสารพัดเลยเนาะ แม่นบ่ยาย
แม่น เอาไปอัน ไปใส่
ที่เบิ่งหม้องนี้นี่ยื่นเบิ่ง จักหน่อยยายโอ้ยายเบิ่งครับ เบิ่งทีละเนาะยายหม้องนี้บ่มีน้ำเนาะแห้งเลยนี่
บ่บางทีน้ำเขาเฮ็ดให้มันตื้นให้มันกะละลาดน้ำไว้
ครับผมครับ
เขาว่าให้เฮ็ดสะพานไปนี่แล้วข่อยก็เลยว่า